สวัสดีจ้าน้องๆจ้าน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้พบกับป้าธัญวัฒน์อีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายๆประมาณบ่าย 3 โมงกว่าๆนะ <laughs> มาพร้อมกับเสียงเพลงคลึกคลื้นเพราะๆซึ้งๆอากาศก็หนาวๆชวนนอน อากาศก็ชวนนอนมากๆเลย <laughs> ป้าธัญวัฒน์ก็เลยงัวเงียมากๆก็เลยนั่งเล่นนั่ง ดูคลิปต่างๆมั่งแล้วก็คุยกับลูกค้าส่งเสื้อผ้าให้ลูกค้าแล้วก็ เหมือนเดิม <laughs> ว่างๆมาก็ต้องมานั่งกินกาแฟนะ
Facing the world with
อย่าลืมนะคะน้องๆจ๋าก็
heart, I could disappear
ถ้าชีวิตมันอึมครึมมากก็อย่าลืมนะป้าธัญวัฒน์ชวนมาทำธุรกิจ
into
TSW ด้วยกันนะ
the dark.
พร้อมกับจะได้กินผลิตภัณฑ์อ ร่อยๆแล้วก็มีคุณภาพกับ
And you were the one who could make my dream
ชีวิตเรานะคะ วันนี้ป้าธัญวัฒน์ก็จะกินกาแฟเหมือนเดิมนะแก้ง่วงแก้งัวเงียระบบเผาผลาญเราด้วยนะคะ
come my dear.
วันนี้จะมากินกาแฟ ให้ดูอีกแล้ว
It's you.
<laughs> กินกาแฟให้ดูอีกแล้ว จะมาชงกาแฟให้ดูอีกแล้ว
When you're not around, my heart stood still.
กินกาแฟเดี๋ยว เสื้อยีนก็สวยนะสนใจก็สั่งเข้ามาได้นะคะ
Within you'll remain and always will.
ไปวัดนั้น SM กาแฟ ผสมกับ SM ชานมนะเที่ยวนี้นะคะSM กาแฟนะคะ SM กาแฟก็ครึ่งซองทุกครั้งที่ป้าธัญวัฒน์กินนะคะครึ่งซองนะคะ ฟังเพลงเพราะๆไปด้วยนะคะ
Illusion says there is another man who will interfere
แล้วก็คุยกันไปด้วยสัพเพเหระเนาะ
into my plans.
ทีนี้ก็
I love you.
SM ชานม อร่อยมากหอม
I need you more than I ever did anyone. I never felt like this before.
นะ อะไรของเขาเนี่ย
I want you.
อะไรของเขาอยู่เรื่อย
I need you.
SM ชานมนะ
We could be two lovers from the past, and the future is our chance.
น้องๆสนใจในธุรกิจก็เข้ามาได้นะคะหรืออยากจะกินผลิตภัณฑ์ลองดูก็ สอบถามป้าธัญวัฒน์เข้ามานะคะ
When you're not around, my heart stood still.
นี่นะคะ
Within you remain and always will.
อร่อยหอมมากเล ยกินแล้วก็ช่วยให้เราระบบเผาผลาญเราแล้วก็การไหลเวียนของโลหิตเรา
I love you.
ทำให้โลหิตของเราไหลเวียนแบบได้ดีขึ้นนะ
I need more than I ever did anyone.
ทำให้สุขภาพเราแข็งแรงนะคะ ผิวพรรณ ผ่องใสด้ด้วยบอกฟิตหุ่น
I never
firm ด้วยนะคะ
Like this before.
โอ้ตายแล้วขอโทษนะ
I want you. I need you.
น้องๆถ้ายังไม่รู้ว่าจะทำธุรกิจอะไรตอนนี้ก็
Lovers from the past
สอบถามป้าธัญวัฒน์เข้ามาได้นะคะ เข้ามาร่วมทรัพย์ร่วมทีมกับป้าธัญวัฒน์ได้นะคะ
and the
อยากเข้ามาร่วมทำธุรกิจก็สอบถามเข้ามาได้ หรืออยากจะลองกินผลิตภัณฑ์ลองดูก็สั่งเข้ามาได้นะคะป้าธัญวัฒน์จะส่งไปให้ตอนนี้ผลิตภัณฑ์ก็กำลังหลั่งไหลเข้ามาหลายแบบหลายตัวหลายอย่างนะคะแก้ได้หลายอย่างที่ดังๆผลิตภัณฑ์ตัวไหนสินค้าตัวไหนที่ดังๆครูเราก็พยายาม ติดตามเอาเข้ามาร่วมอยู่ในธุรกิจ TSW ทุกอย่างนะเพื่อจะได้พวกเราจะได้ตอบโจทย์ว่า มาทำในธุรกิจ TSW ก็มีทุกอย่างให้เลือกสรรหา ให้สรรหาให้เลือกซื้อไปกินไปใช้นะคะหลายอย่างตั้งแต่อาหารขนมขบเคี้ยว
ผู้หญิง 30 อย่างเรา
ตั้งแต่
ต้องรู้จักใช้เงินค่ะ
ไอ้ทองก็มีเพชรก็มีเราก็จะได้เป็น
ดึงสติไว้ค่ะซิส เลือกเปย์
เจ้าของร้านเพชรเราก็จะได้กินเป็นเจ้าของร้านทองนะมีทุกอย่างเข้ามาแล้วก็เจ้าของอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะอีกหน่อยครูเราก็จะ
เฉพาะที่จำเป็น อุ๊ย สงสัยของมาส่ง
เอาระบบ เอาแบบอสังหาริมทรัพย์เข้ามาด้วยแม้กระทั่งรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ครูก็จะ การซื้อรถยนต์การซื้อรถมอเตอร์ไซค์การขายรถยนต์การขายรถมอเตอร์ไซค์ครูก็จะ นำพาบริษัทที่ ยิ่งใหญ่ที่แบบว่าอยากจะเข้ามาโครอยากจะเข้ามาร่วมกับธุรกิจที่มันอยู่ครูเราก็จะเอามาอยู่ดีๆพวกเราก็จะได้กลายเป็น เจ้าของบริษัทรถยนต์มั่งเจ้าของบริษัทรถมอเตอร์ไซค์มั่งเจ้าของ
ดึงสติไว้เป็นสิ่งที่จำเป็น
อสังหาริมทรัพย์มั่งนะคะไม่ใช่ว่าแต่อาหารเสริมหรือว่าเสื้อผ้าหรือว่าของกินต่างๆอย่างเดียวจะมีครบทุกอย่างในระบบในธุรกิจ
แล้วกล่อง Shopee ได้เลยครับ พี่สาว ไหนบอกจะประหยัดไง
TSW นะน้องจ๋า
เนี่ยสั่งอะไรมาเยอะแยะก็ไม่รู้ไร้สาระ
สิ่งที่ไร้สาระที่สุดคือการเลือกซื้อของที่ไม่จำเป็นค่ะ
เรา ลงทุนแค่จอโทรศัพท์เครื่องเดียวเราจะสามารถเป็นนักธุรกิจที่แบบว่า
Bro
เป็น
ยิ่งใหญ่ไประดับโลกแล้วนะคะอีกสักหน่อยนะน้องๆอย่าช้านะเข้ามาได้นะอยากซื้อเพชร อยากขายเพชรเราก็จะได้ขายเพชรนะคะตอนนี้สร้อยจี้เพชรเห็นไหมคะน้องๆใส่หลายคนแล้วไหมคะแล้วก็ เป็นเพชรที่มีคุณภาพแล้วก็ราคาไม่แพงนะคะทองเจ้าของร้านทองก็เข้ามาแล้วมีทองขายมีเพชรขายนะคะ
นี่คือการลงทุนอย่าง
หน่อยอสังหาริมทรัพย์ขายบ้านขายอะไรก็เข้ามาขายรถยนต์ขายมอเตอร์ไซค์อะไรทุกอย่างค
เปย์ให้กับตัวเองในวันนี้ เพื่อที่จะดูดีในวันข้างหน้า จะเปย์ให้คุ้ม
รูเราจะนำเข้ามาใน
ต้องนี่
ธุรกิจ TSW หมดเลยทุกอย่างเลยนะคะ
จัดโอเลพาวเวอร์ดูโอยกเซต
โอเคนะคะน้องจ๋า
ที่ Shopee เท่านั้น แถมส่งฟรีด้วยนะจ๊ะ
อร่อยมากหอมชื่นใจ
คุยกับใครวะ ยอมแล้วจ้ะแม่ ก็โปร Shopee อ่ะเขาแน่นจริง
โอเคนะคะ คลิปหน้าค่อยเจอกันอีกทีนะคะสวัสดีค่ะ
อย่าลืม
เออเจ๊